โอ๊ะ รถไฟจะมาหรือเปล่า อยากเห็นตอนรถไฟวิ่งมาจังเลยอ่ะ ยังไม่ได้เห็นฉากเต็มๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
โกโก้ซังบอกถ้างั้นเอาเตาเผาไปเลยได้ไหมครับ <laughs> ขนาดนี้ เอ่อ เขาไม่ได้ห้ามนะ เอาจริง <laughs> เขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับ พอเข้าไปนั่งปุ๊บเนี่ย เขาจะให้เอาบัตรประชาชนมาวางไว้ที่โต๊ะใช่ไหม แล้วเราก็ต้องวางพวกดินสอ ยางลบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กระเป๋าอะไรต้องวางข้างล่างนะครับ มือถือนาฬิกาปิดให้เรียบร้อย อย่าให้มีเสียงรบกวนนะ เดี๋ยว เขาอาจจะเชิญเราออกจากห้องได้นะครับ ถ้าแบบเราทำเสียงดังอะไรเงี้ย เช่นสมมุติว่าเรากำลังทำข้อสอบเครียดๆอยู่อยู่ๆมีเสียงจากมือถือเราครับ Shopee งานเข้าเลย <laughs> เห็นเพื่อนๆหลายๆคนไม่ปิดเสียงเตือนของ Shopee เนี่ยงานเข้าเลยนะ ดังนั้นแนะนำนะครับ ปิดได้ปิดนะมือถือ นาฬิกาก็เหมือนกันนะครับ แล้วมือถืออย่าไปตั้งปึกหลัก ตั้งปึกปึกปุกปุรุกคือ มือถืออย่าไปตั้งปลุกนะครับ เพราะว่ามือถือเนี่ยบางรุ่นนะครับ ถ้าตั้งปลุกแล้วเนี่ยปิดมือถือมันก็ดังขึ้นมานะครับ ดังนั้น แนะนำเลยนะ แล้วก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้อย่าเครียดมาก ไม่คุยละคุยแต่พูดแต่เรื่องเดิมๆ มาตรฐานสากลเลยรับของ เอ่อเลยครับของการสอบอืมอะไรจะขนาดนั้น เลมอนซ่าสวัสดีครับเลมอนซ่าบอกเสียง Shopee ใช่ครับ คือบางทีพี่ดิวทำงานใช่ไหมเป็นล่ามเนาะบางทีก็แบบว่ามีเสียงออกมาเขากำลังพิมพ์งานกันอยู่ Shopee <laughs> ไม่ปิดเตือนกันเลยอ่ะ โอเคเราน่าจะ เดินเล่นครบละเดี๋ยวเราไปเมืองฐานกัน แต่วัตถุดิบไม่มีอ่ะจะทำยังไงดีอ่ะ น้องเหนือซางบอกว่าพรุ่งนี้สอบ เอ็น หนึ่ง แล้วครับลองดูข้อสอบครับสู้ๆนะครับ เอ็น หนึ่ง บางทีเขาชอบแกงอ่ะ
เย็ด เฮ้ย
เขาชอบแกงแบบเอาคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกีฬามานะครับ ซึ่งบางทีเนาะเราไม่ได้ติดตามกีฬานั้นอ่ะเราจะไม่เข้าใจนะครับ ข้อควรระวังก็คือบางทีเขาชอบเอากีฬาแบบแนวศิลปะการต่อสู้ แล้วก็ศิลปะการป้องกันตัว
เฮ้ย
นะครับดังนั้น ลองไปทบทวนเกี่ยวกับเรื่องศิลปะด้วยเอ้ยเรื่องกีฬาด้วยนะครับเช่นการต่อยการเตะการต่อสู้การอาละวาด การ
หยุด
การจับกุมการอุ้มอะไรเงี้ย <laughs> ลองไปดูนะมันชอบมีคำศัพท์แปลกๆอ่ะ เอ็น หนึ่ง อ่ะ โอเค มินามิซังบอกว่าหนาหมาทำงานได้ด้วย มินามิซังไม่รู้อะไรนะครับ ลองไปดูเซเว่นสิ เซเว่นทุกสาขานะครับ ก็จะมีพนักงานของพี่ดิวนะครับ เป็นรปภเฝ้าหน้าประตูเซเว่นอยู่นะครับ เห็นอย่างนี้พี่ดิวเป็นประธานบริษัทนะครับ มีหมาในสังกัด สามหมื่น ตัวทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเจอพนักงานของพี่ดิวนะครับ หน้าเซเว่นเนาะ ยังไงก็ฝากซื้อ เอ่อ ลูกชิ้น สิบ บาทนะครับ ให้เขาด้วย ถ้าเป็นไปได้ให้ ให้ ให้เอาออกจากไม้นะครับ เพราะว่าบางทีน้องเนี่ยเขาแทะกินทั้งไม้แล้วจะไปทำให้ลำไส้อักเสบนะครับ ถ้าใจดีก็ช่วยแกะออกมานะครับ แล้วก็เอาให้น้องๆกินนะครับ ขอบคุณครับ <laughs> โอ้ แสงแวบๆ ประเด็นก็คือเราจะหาจาไกโมะได้จากไหนอ่ะ แล้วผักอื่นๆ เฮ้ย ทอมโบอยู่ฝั่งนู้นเราจะไปไง เดี๋ยวนะ เฮ้ย กระดาน โอ้ โยซุยโรนิจิสนะ เมดากะが泳いでいる。メダカの格好は川の中。อันนี้คนไทยไม่น่าเข้าใจ <laughs> เออ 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 ตัวอะไรน่ะ ตัวอะไรบินอยู่ ทอมโบหรือเปล่านะ ใช่แน่ๆนี่แน่
やっほい。
โอเค คือตอนนี้เรากำลังฟาร์มอยู่นะครับทุกๆคน เพราะว่าเราต้องรอให้ผลไม้เนี้ยมันโตซึ่งมันต้องใช้เวลาวันสองวันน่ะ ดังนั้นถ้าเราไปซึมิโนมาจิใช่ไหม ไปเหมืองของถ่านเนี่ย เรายังไม่มีอะไรไง ดังนั้นพี่ดิวขอสำรวจแถวๆนี้ก่อน พี่ดิวขอไม่ทักคุยนะครับ เหตุผลเพราะว่ามันคุยคำเดิมครับ เกมญี่ปุ่นก็จะอย่างนี้แหละ จะคุยแต่คำเดิมๆอ่ะ ซึ่งพี่ดิวก็แปลแล้วอ่ะเนาะ เดี๋ยวฟาร์มก่อนมีอะไรบ้าง นี่ไงคุณป้าหลบให้เราแล้วขอบคุณ อ๋อ ฮือรากุในการให้คุณป้าหลบก็คือต้องไปคุยกับเจ้านั่นฝั่งโน้นนี่นี่เอง อ่า นี่แหละได้ละ
เฮ้ย
ทุกคนครับได้ชิโซโนะฮะมาแล้วครับ ทีนี้พี่ดิวก็จะสามารถไปสำรวจภูเขาได้แล้ว ทุกคนครับ ขอโทษที่ให้รอนะ ในที่สุดก็ถึงเวลาที่เราจะผจญภัยนะครับ ขึ้นบันไดนี้ขึ้นไปในภูเขาแล้วครับ เอ้ยัตเตอร์เซในที่สุด เราก็จะได้ เราก็จะได้ขึ้นไป ขึ้นไป ผ่านด่านนี้สักที ชิงฮาซังบอกว่าเกมนี้เป้าหมายให้ทำอะไรครับ มันไม่มีเป้าหมายครับ มันไม่มีเป้าหมายครับ มันเล่นไปเรื่อยๆ คือเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่า เป็นเกมเล่นเพื่อฮีลจิตใจครับ ก็คือบรรยากาศต่างจังหวัดของญี่ปุ่น ไปเจอนู่นนี่นั่น ไปช่วยคนนู้นคนนี้คนนั้นตกปลาเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรประมาณเนี้ย แค่นั้นครับ มันเป็นเกมที่เล่นเพื่อฮีลจิตใจ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้เราซีเรียสเลยครับ <laughs> ข้อดีก็คือ บทสนทนาที่เขาคุยเนี่ย มันเป็นภาษาที่ใช้ชีวิตประจำวัน มันเหมาะแก่การเอามาสอนมากๆเลยครับ พี่ริวก็เลยหยิบมาเล่น โอเคปะ นั่นแหละคือเหตุผล อ่ะ เราลองคุยกับเขาสิ
おお、それはしそ。そうか、しそを見つけたか。
โอ้เย่โอ้โซเรวาชิโซนี่มันใบชิโซนี่นะโซกะอย่างนี้เหรออย่างนี้นี่เองอย่างนั้นเหรอ ชิโซมิสเกตากาพบเจอมันได้สินะ
なあ、しそはいいだろう。定番の天ぷらもいいけど、大葉味噌もご飯が進むぜ。はあ。
อย่ามาคุยของกินตอนนี้ได้ไหมพี่ดิวยิ่งหิวอยู่ คือชิโซโนฮะเนี่ยมันจะเป็นใบที่มีกลิ่นหอมๆครับคนญี่ปุ่นมักจะเอาชิโซโนฮะเนี่ยไป เป็นตัวเสริมแต่ง กลิ่นให้กับอาหารนะครับซึ่งแน่นอนเทบัง เทบังก็คือ basic เพื่อนๆจำง่ายๆนะเทบังก็คือ basic ครับเทบังของการใช้ชิโซโนฮะก็คือเทมปุระครับ เทบังโนเทมปุระโมอิเกโด basic เลยเทมปุระมันก็ดีนะแต่ว่า อีเกโดดีแต่ว่า อ่าเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าปกติคนญี่ปุ่นเนี่ยเทมปุระไม่ได้สื่อถึงกุ้งชุบแป้งทอดหรือไม่ได้สื่อถึงอะไรชุบแป้งทอด อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเทมปุระ เทมก็คือสองคนขึ้นสวรรค์ โอเคนะสองคนขึ้นสวรรค์คือเทนนะครับ เทมปุระเนี่ยเป็นอะไรก็ตามที่เอามาชุบแป้งทอดแล้วมันจะอร่อยครับ <laughs> แปลกดีนะอะไรก็ช่างอ่ะถ้าเอามาทำเป็นเทมปุระจะอร่อยหมดนะครับซึ่งเจ้าตัวใบชิโซเนี่ยเขาจะมีกลิ่นแบบ herb อ่ะโอเคปะมันจะเป็นกลิ่นที่ไม่รู้ว่าคนไทยจะชอบหรือเปล่านะแต่มันเป็นกลิ่นที่คนญี่ปุ่นเขาเอามากินกันปกติ นะครับ อ่าเทมปุระก็อร่อยครับอะไรที่เป็นเทมปุระพี่ดิว่าอร่อยหมด โอบะมิโซโมะโกฮังกะซุซุมุเซ โอบะมิโซะก็คือจะเป็นมิโซะที่มีอ่าใบไม้เยอะๆไม่ใช่ใบไม้สิต้องเป็นใบใบ herb อะไรเงี้ยใบผักอะไรเงี้ยนะครับกินกับข้าวครับโกฮังกะซุซุมุเซ โกฮังคือข้าวซุซุมุจริงๆแล้วมันแปลว่าก้าวไปข้างหน้าแต่คนญี่ปุ่น จะใช้กับข้าวนะครับก็คือโกฮังกะซุซุมุมันเป็นตัวเสริมให้เรากินข้าวได้เยอะขึ้น โกฮังอะซึซึมุมันเป็นคำที่คนญี่ปุ่นใช้กันซึ่งชาวต่างชาติไม่น่าจะเข้าใจนะครับในตำราก็ไม่น่าจะมีโกฮังอะซึซึมุคนญี่ปุ่นจะพูดตอนที่แบบว่า ข้าวอ่ะมันกินข้าวได้เรื่อยๆเลยอ่ะ นั่นแหละกินข้าวได้เยอะ เพราะเพื่อนๆน่าจะรู้ดีเนาะว่าคนญี่ปุ่นกินข้าวเป็นหลัก นะครับ แล้วอาหารเนี้ยมีหน้าที่ที่จะทำให้เรากินข้าวได้เยอะขึ้น อ่าพี่ดิวไม่มั่นใจว่าประเทศฮะซูเปอร์ซังบอกอินุเทมปุระ <laughs> มันมันอร่อยหรือเปล่าไม่รู้แต่ในเมื่อพี่ดิวเป็นอินุพี่ดิวก็รู้สึกดีไม่ได้เลย <laughs> ใบชิโซะนี้กลิ่นเหมือนแมลงสาบไหมครับ มันไม่เหมือนมันไม่รู้สิพี่ดิวไม่เคยเอาแมลงสาบมาดมอ่ะ เออชิฮาซังเคยเอาแมลงสาบมาดมไหม <laughs> ปกติแล้วพี่ดิวเจอแมลงสาบพี่ดิวขยะแขยงก็เลยไม่เคยจับมาดมสักทีนะก็เลยไม่มั่นใจว่ามันกลิ่นยังไง แต่ที่แน่ๆก็คือชิโซะจะเป็นกลิ่นของ herb นะครับมันจะหอมๆแล้วก็แบบว่ามันจะมีเอกลักษณ์นิดนึงอ่ะถ้าคนชอบก็ชอบคนเกลียดก็เกลียดก็เหมือนกับพวกผักชีนั่นแหละเหมือนทุเรียนนั่นแหละอะไรที่มันกลิ่นเฉพาะตัวเนี่ยมันก็จะมีคนชอบคนเกลียดนะครับก็ประมาณนั้น สุภาษาบอกว่าเล่นเพื่อหัวร้อนต้องเล่นเกมไหนครับตีป้อมครับ อาร์ โอ วี ครับหัวร้อนได้ตลอด <laughs> เอ่อเกมนี้เป้าหมายให้ทำอะไรนึกว่าหาทางกลับบ้านไม่เกี่ยวเลยครับคือเขากลับบ้านทุกวัน <laughs> เขาแค่มาต่างจังหวัดกับพ่อพ่อมาทำงานต่างจังหวัดแล้ว เด็กห้าขวบอ่ะมันไม่มีอะไรทำมันก็เล่นๆไปวันๆแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรหรอก <laughs> เอ่อโกโก้ซังบอกว่าประมาณว่าเจริญอาหารได้ไหมได้ครับแต่เขาเจริญข้าวครับ เจริญข้าวคือเขาเน้นที่ข้าวไงญี่ปุ่นอ่ะ ดังนั้นการกินตัวนี้แล้วมันจะเจริญข้าวครับ อ่าภาษาไทยจะบอกว่าเจริญอาหารใช่ไหมญี่ปุ่นเจริญข้าวครับ โอเคเนาะ โอเคงั้นเอาพี่ดิวไปเทมปุระได้ไหม เพื่อนๆจะเอาพี่ดิวซึ่งน่ารักขนาดนี้ทำลงเหรอครับจิตใจจิตคอจะทำลงเหรอครับ น่ารักขนาดนี้จะเอาไปทำเทมปุระเนี่ยนะมันไม่น่าเสียดายเหรอครับถ้าจะเอาพี่ดิวที่น่ารักหน้าตาดีขนาดนี้ไปทำเทมปุระนะครับแนะนำเอาไปกอดนอนเล่นดีกว่า น่ารักกว่าเยอะ <laughs> น่ารักกว่าเยอะ <laughs> น่าจะใบที่แต่งมากับซาชิมิอ่านั่นแหละนั่นแหละประมาณนั้น เชื่อว่าคนที่กินไม่เป็นจะไม่กิน เล่นกับพี่ดิวหัวร้อนสุด <laughs> นั่นน่ะสิโอ้ชิงห้าสร้างขอบคุณสำหรับการโดเนทมายี่สิบบาทนะครับผ่าน YouTube น่ารักที่สุด คือเอาจริงๆแล้วพี่ดิวไม่ค่อยมีใครโดเนทให้เท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมีใคร donate เท่าไหร่เลยอ่ะ เป็น VTuber ที่เศร้ามาก แต่เน้นให้เพื่อนๆสนับสนุนแล้วมาเรียนด้วยกันมากกว่าอะไรเงี้ย เจ็ดหนึ่งสี่ดีซังพี่ริวเคยเล่นボクの夏休みไหม ไม่เคยครับ แต่พอดีว่ามันมีเกมของクレヨンしんちゃงเหมือนボクボクナスใช่ไหม พี่ริวว่าถ้าเล่นเกมนี้จบแล้วเนี่ย พี่ริวจะเล่นโบกุนัสึของเวอร์ชันชินจังต่ออยู่นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ติดตามไว้ แล้วก็มาเรียนด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดแชร์ให้ให้เป็นกำลังใจให้พี่ริวด้วยนะครับ ส่วนใครอยากเรียนก็มาสมัครเรียนด้วยกันได้นะขำๆ
う、うん。
โอ้
よし、しんのすけ。約束通り通っていいぜ。
よししんのすけよしเอาละดีละ約束通り約束แปลว่าสัญญานะโดริก็คือตามสัญญาโทษเตะผ่านอีเซได้เลย約束通り通っていいぜ
それと、オイラの合言葉は、マガだ。忘れんなよ。
โอ้ยได้ไอโคโตบะ keyword เพิ่มแล้วนะครับโซเลโตแล้วก็โออิระโนไอโคโตบะวะไอโคโตบะของฉันคือมากะดะวาเซเลนไนโอมากะเจ้าตัวไอโคโตบะเนี่ยเราต้องเอาไปใช้กับน้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยหลีกทางเราเนาะแต่เบื้องต้นวันนี้เรามาเที่ยวภูเขาด้วยกัน